สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะฮะขอโทษด้วยนะครับนะพี่เมื่อคืนไม่ได้ลงคลิปเลยครับเนื่องจากไปตามหาพระสมเด็จมาให้พี่น้องนะฮะเมื่อคืนนี้นะเดินทางเข้าไปในเมืองนะฮะ ไปหาสมเด็จได้มาเพียงแค่30ลุ้นนะครับ สมเด็จนะครับเป็นพิธีเดียวนะครับเป็นพิธีเดียวกับรุ่นนาคปกนะครับนี่พี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นพิธีเดียวกับรุ่นนาคปกนะครับพี่นะได้มาเพียงแค่30ลุ้นนะครับนะรุ่นละ600เท่าหน้าปกนะพี่รุ่นละ600เท่าหน้าปกแล้วนะครับรุ่นนี้ผมจองไม่ทันนะพี่นะจองไม่ทันนะครับนะจองไม่ทันแต่รุ่นเท่าหน้าปกพี่นะเท่าหน้าปกนะครับ นะขอ600นะครับขอองค์ละ600นะพี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะให้ชมสัก10 12ลุ้นนะครับนะแล้วก็เปิดตามราคานะพี่นะครับแต่ลองมาองค์แรกกันเลยนะพี่ถ้าพี่สนใจนะพี่ทักมาได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับพี่นะรุ่นละ600นะครับนะพระสมเด็จนะครับ นะพระสมเด็จ9ชั้นนะครับวัดจัดสร้างครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะรูปพุทธาภิเษกนี่ฮะ เป็นรุ่นนี้นะครับหนุนดวงครับ นะ พุทธเกจิพุทธาภิเษกครับนะเป็นชุดเดิมนะพี่นะเพราะเป็นพิธีเดียวกันนะครับนะเป็นรุ่นเดียวกันของวัดนะครับ ชุดนี้จะเสกมีข้าวหลามตัดนะครับนะเหรียญข้าวหลามตัดเหรียญเจ้าสัวแล้วก็ เหรียญสมเด็จทรงไก่นะครับแล้วก็ สมเด็จ9ชั้นนะครับแล้วก็นาคปกแล้วก็มีมีดอีกนะครับแล้วก็มีสาริกาลิ้นทองนะมีหลายรุ่นนะครับพี่นะ เป็นในพิธีเดียวกันนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยพี่ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับองค์ที่1นะฮะ ถ้าสนใจก็ทำที่ดีไลน์หรือเบอร์โทรขึ้นมานะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่1กันเลยครับ ชุดนี้เป็นรายการลุ้นนะครับเป็นรายการลุ้นนะครับไม่ใช่เป็นรายการ แจกที่ผมเอามาเปิด6องค์นะครับ6องค์ตอนนั้นแรนะครับตอนนี้แรนะครับตอนนี้องค์เป็น2,000แล้วพี่นะที่ผมมาเปิด800นะฮะนี่ครับองค์ที่1นะพี่ ปั๊มนี่ฮะ พระสมเด็จ9ชั้นเนื้อหินหยกแกะเหลืองแสงโอ้โห อ๋อ องค์ดาราพี่องค์ดารา องค์ดาราครับนะเดี๋ยวผมค่อยใส่นะ องค์ดาราครับพี่ โอ้โห พี่ดูพี่ดูพี่ดู พี่ดูครับ โอ้โห เรืองแสงเหรอพี่ หูนำเลิกด้วยพี่นำเลิก19องค์ด้วย เรืองแสงคือยังไงนะ ผมลองปิดไฟด้วย โอ้อย่างนี้เหรอพี่ เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้นะลองปิดไฟให้ชมนะครับ อุ้ยเรืองแสงจริงครับพี่ เป็นอาการนำเลิกพี่ครับเรืองแสงด้วย โอ้โหในคนเบอร์19นะพี่นะ เป็นอาการเรืองแสงนะครับพี่นะ พระสมเด็จ9ชั้นนะครับเรืองแสงครับ ตอกนำเลิกนะพี่นะสร้าง19มีตาวัดด้วยพี่นะฮะโอ้โหสุดจัดพี่นะรายการนี้สุดจัดเปิดมารายการแรกก็สุดจัดเลยพี่นะครับนะองค์นี้ไปเลยพี่นะผมขอ800 บาทนะครับ นะผมขอ800 บาทพี่โอ้โห ท่วมพี่นะครับองค์แรกเลยครับนะพระสมเด็จนะฮะรายการเรืองแสงนะครับ นะผมบอกพี่ๆเลยครับว่านะ600นี่พี่ได้พระแท้ไปบูชานะไม่ต้องกลัวแพงพี่นะครับไม่ต้องกลัวแพงครับนะพูดได้เต็มปากว่าเป็นพระแท้นะครับจากวัดนะพี่นะครับรุ่นนี้ผมก็จองไม่ทันพี่นะครับจองไม่ทันนะ นี่เมื่อคืนก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้พี่น้องนะฮะเลยวิ่งเข้าไปเอาในเมืองมาพี่นะครับวิ่งเข้าไปในเมืองมานะ ไปเอามาให้พี่น้องนะฮะได้มา30รุ่นก็ยังดีพี่นะก็ยังดีเนาะ นะฮะเดี๋ยวมาองค์ที่สองเลยพี่นะครับองค์ที่สองครับนี่เป็นรายการนี้นะเดี๋ยวผมขอดูรายการแป๊บนะพี่นะ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมแกะแป๊บ ดูชื่อรายการครับ นะองค์นี้ครับพระสมเด็จเนื้อแตกลอยงาฝังตะกรุดทองแดง หลังปั๊มหมึกแดงโอ้โหนี่ฮะ ผมว่าเอ๊ะมันมืดมาเปลี่ยนเปิดไฟ นี่ครับพี่นะฮะ โอ้โห นี่พี่ที่ดูความสวย พระแท้ยังไงก็สวยพี่นะครับเลข code number นะพี่0036นะ เลข code number 0036ครับพี่นะ เอาไปพี่องค์นี้เอาไปเลยนะฮะ นะองค์นี้ผมขอเลยพี่นะฮะ600 บาทนะครับขอ600 บาทครับพี่ไม่ต้องไปลุ้นนะฮะ นะฮะ นี่ฮะดูความสวยพี่นะครับ นะพระแท้พี่สมเด็จแท้นะครับ นะรุ่นนี้อนาคตพี่บอกเลยจำไว้นะเขาทำเอกลักษณ์บ่งบอกมาแล้วนี่ความคม มันเด้ง number โคตรคมพี่นะฮะ จัดไปพี่องค์นี้นะฮะ600 บาทนะครับแต่ถ้าพี่ไปลุ้นเองก็600 บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะฮะลุ้นเองก็ได้นะครับนะบอกเลยว่าสุดๆนะฮะแต่ละรายการนะครับ นะมีใบรายการอยู่ที่ผมนะพี่นะมีใบรายการอยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะฮะ ต่อไปองค์ที่3พี่นะครับ องค์ที่3นะครับ นี่ฮะ สมเด็จนะครับสายสมเด็จต้องมีพี่นะเดี๋ยวผมหายกลังมาให้พี่นะครับเดี๋ยวผมหายกลังมาให้นะขอดูราคาก่อนนะครับนะ ที่พอไปต่อ <coughs> ได้นะครับ ต่อมารายการที่นี้ พระสมเด็จ9ชั้นเนื้อศิลาแลงติดหน้ากากชุบทองนำเลิกโอ้โหนำเลิกเลยพี่เฮ้ย ลังนี้พรีเมียมฮะ แต่ผมมี30องค์เองครับขอแบ่งเข้ามานะครับ โอ้โห ไปองค์นี้พี่ไป องค์นี้ไปพี่นะ สวยจัดพี่ ต่อสอนะฮะต่อสอชัดเจนพี่นะครับ โอ้โหนำเลิกแกพี่โอ้โหโคตรแรครับลังนี้นะ ลังนี้โคตรแรพี่ได้ค้นเบอร์573ครับนะเขียนว่านำเลิกนะโอ้โหแสดงสุดจัด องค์นี้ขอ700นะขอ700นะผมเปิดราคาไม่ถูกด้วยมันยังไม่ได้ดูเขาไลค์กันเท่าไหร่นะ ผมเปิดแบ่งพี่น้องเอาพอครับ นะผมเปิดแบ่งพี่น้องพอครับเอาไปแบ่งกันนะครับ สุดจัดพี่นะแต่รายการนะครับนะ เอาไปพี่นะครับองค์นี้700 บาทนะครับนะเป็นองค์นำเลิกนะพี่นะครับเป็นองค์ธรรมดานะครับเป็นองค์นำเลิกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแค่ประมาณ 11-12 รุ่นนะพี่นะและที่เหลือก็อีก13รุ่นเดี๋ยวพี่ก็ถ้าใครจะปิดด่วนก็ใครจะปิดแบบไปลุ้นเองก็ได้นะครับได้มีแบ่งให้พี่น้องลุ้นเองบ้างนะฮะ เดี๋ยวถ้า มียกลังมายังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับนะเดี๋ยวมาเปิดกันมาเปิดให้พี่น้องได้ปิดกันนะฮะ นะ600นะพี่ลุ้นก็600นะครับนะได้ลุ้นกันยามเช้านี้พี่นะ นี่โอ้โหลังนี้ดีนะ ผมว่าลังนี้ดีเลยนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้การ2นี่การ3พี่นำเลิกอีกแล้วครับหลังหมึกปั๊มอีกแล้วนะ โอ้โห ของแจ้ของแท้ครับนำเลิกอีกแล้ว นี่ฮะนำเลิกเลขคน160พี่นะฮะ เลขคน160หน้ากากเงินนะครับ นี่หน้ากากชุบเงินนะฮะ โอ้โหสวยทุกรายการเลยพี่นะฮะ ได้มาสวยทุกรายการจริง ของแท้ครับของแท้ครับเลขเลยฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์160นะ โอ้โหถ้านำเลิกก็ตอกข้างหลังนะพี่นะถ้าเป็นธรรมดาจะตอกข้างล่างนะฮะ โอ้โหนำเลิกสร้างน้อยแน่เลยพี่นะสร้างน้อยหลักร้อยแน่นะครับ นะองค์นี้ไปเท่ากันพี่นะ700 บาทนะครับนะต่อไปเปิดองค์ที่5ครับนะองค์ที่5มาแกะกันดู เฮ้ยนำเลิกนะเปิด3องค์นำเปิด4องค์นำเลิกไป3พี่นะ โอ้โหร่วมจัด นะการตีแท้นะพี่ตลอดชีพเลยพี่นะซื้อหาสบายใจได้พับโอ้โห แต่รายงานอันนี้เสร็จโอ้โหติดจีวรหลวงปู่ด้วยพี่โอ้โห นี่ครับเป็นรายการลุ้นนะครับพี่นะเป็นรายการลุ้นนะ จะบอกนะ ติดจีวรหลวงปู่ โอ้โห เอาไปพี่นะโอ้โห สุดจัดแค่นี้รายการเดียวก็สุดจัดแล้วพี่นะครับ นะ ติดจีวรหลวงปู่ศิลานี่ครับนะจะหาว่าผมโม้นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีที่มาโม้นะครับนะเพราะเป็นรายการของพระแท้นะครับพระสมเด็จ9ชั้นแตกเนื้ออะไรงาพิเศษติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาหลังปั๊มหมึกแดงโอ้โห เอาไปพี่800นะ ผมขอ800พี่นะ นี่ฮะต่อโค้ดเนี่ยฮะตรงนี้นะพี่มาดูความสวยกันนะผมให้ดูความสวยเลยนี่ครับพี่ดูมวลสารนะฮะ นี่ฮะตอกโซลานะพี่นะตอกโซลานะ นี่พี่ดูด้านหลังนี่เลขโค้ดเบอร์1922พี่นะครับติดจีวรปู่นี่ เต็มแผ่นด้วยครับไม่มีกั๊กนะฮะ นี่พี่800 บาทนะครับในการที่ผมขอ800 บาทพี่นะ ติดจีวรปู่นะครับ ต่อไปองค์ที่6พี่นะฮะองค์ที่6นะครับ มาโอ้โหแต่ละการผมบอกเลยทีเด็ดจัด สวยๆทั้งนั้นนะพี่นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มาครับเรามาต่อกันเลยครับองค์ที่6นะครับ องค์ที่6ครับมาลุยกันเลย องค์ที่6ครับ ฝังตะกรุดทองแดงหลังปั๊มหมึกแดงอ๋อนี่ครับนี่นะฮะ เลขโค้ด number 1988ครับ เลขโค้ด number 1988ครับองค์นี้เอาไปพี่600 บาทนะครับ รายการนี้ไป600 บาทพี่นะครับรายการเดียวกับ จริงด้วยนะครับรายการเดียวกับที่ผมเปิดองค์ที่2นะ เอาไปพี่600 บาทนะครับ นะฮะ ดูให้สวยดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่นะครับ นะสามารถซื้อรุ่นเองได้พี่600เท่ากันนะครับนะ ถ้าใครชอบรายการนี้ก็ปิดกันไปได้เลยนะครับ นะต่อไปพี่องค์ที่7ครับ นะองค์ที่7นะ องค์ที่7นะใครไปรุ่นเององค์ละ600นะพี่นะครับมีแค่10กว่าองค์นะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะจะได้มาอีกไหมเดี๋ยวรอชมนะฮะ ขอบภาพ หลังติดจีวรปู่อีกแล้วครับพี่ เฮ้ยหลังนี้ที่ขอแบ่งออกมาพรีเมียม พรีเมียมเลยครับ นี่ฮะ พรีเมียมเลขค้นเบอร์463ด้วยพี่เลขค้นเบอร์463ด้วยครับนะ เอาไปพี่นะ800 บาทเท่ากันพี่นะแต่องค์นี้ดูให้ชอบดูนะพี่นะว่าพี่ชอบองค์ไหนนะนี่องค์ที่7นะพี่นะ นี่คือรายการที่7นะครับ นี่ฮะ ติดจีวรปู่มหาศิลานะครับ ต่อไปพี่นะรายการที่8ครับ รายการที่8นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแค่สัก10 องค์พอนะพี่เนาะแล้วก็ เผื่อมีพี่น้องปิดลุ้นกันนะ เดี๋ยวไม่พอนะฮะ มา เรามาต่อองค์ที่8เลย นะฮะองค์ที่8นะครับ พี่น้องไปซื้อที่ไหนต้องมีซีลเดิมเป็นตาวัดอย่างนี้นะครับซีลเดิมนะฮะ องค์ที่8เปิดขึ้นมาพี่ สมเด็จ9ชั้นหน้ากากชุบเงินอ๋อเป็นหน้ากากชุบเงินเหมือนเดิมครับนะองค์นี้องค์ละ700 บาทนะครับ ขอ700 บาทครับนะ พระแท้พี่นะพระแท้พี่ซื้อไปครั้งเดียวก็คุ้มพี่ พูดได้เต็มปากนะครับเลขเป็นนำเลิกนะครับโหรังนี้นำเลิกเยอะจริงพี่ นะนำเลิกเยอะจริงพี่ถือว่าของรังนี้ดีเลยนะฮะเลขโค้ดเบอร์75พี่เลขโค้ดเบอร์75พี่นะท่วมอีกแล้วนะครับ นำเลิกพี่นะ นำเลิกนี่คือสร้างน้อยนะพี่นะสร้างน้อยนะครับพิธีนำเลิกนะครับ แล้วดูเกจิแต่ละเกจินะครับร่วมพุทธาภิเษกบอกเลยพี่ มันคุ้มค่าเกินพี่ตอนนี้กำลังแรงพี่นะฮะ นี่แค่เกจิที่เน้นๆนะเน้นๆเลยนะพี่นะหลวงปู่เถิงนี่ครับนะปู่ดมทรัพย์นะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงพระครูสุยันนี่ก็สุดเลยนะพี่นะ แค่นี้ก็สุดนะครับนะแล้วร่วมพุทธาภิเษกเกือบ15เกจิคณาจารย์นะพี่คิดดูครับมาต่อมาองค์ที่9นะครับนะองค์ที่9นะผมขอเปิดแค่10องค์นะครับนะ เปิด10องค์แล้วที่เหลือก็เป็นลุ้นเอานะพี่นะเผื่อใครอยากได้ลุ้นนะครับ ส่วน หน้าปกตอนนี้ครับ ตอนนี้หมดเกลี้ยงนะพี่นะตอนนี้หมดเกลี้ยงนะครับนะเหลือที่เราแกะแล้วอีกนิดหน่อยเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคลิปกลางวันนะพี่ส่วนหน้าปกนะถามยกลังได้ไหมตอนนี้กำลังต่อรองอยู่พี่นะเดี๋ยวจะค่อยเปิดกันต่อนะครับเดี๋ยวผมขอต่อรองเขาก่อนนะฮะ จะถามว่าจะบี้ราคาให้จะได้มาให้พี่น้องได้เปิดนะมาองค์นี้มาพี่มาเป็นตะกรุดทองมากนะครับนะเป็นตะกรุดทองทิพย์กันบ้างนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อตะกรุดทองทิพย์กันบ้างนะฮะ เลข code number 2408โอ้โห เลข code number 2408ครับองค์นี้600 บาทนะครับ รายการนี้600 บาทนะฮะบอกเลยท่วมๆนะฮะ นะเอาไปพี่นะ600 บาทนะครับ ต่อไปครับองค์ที่10นะผมจะเปิดองค์ที่10องค์สุดท้ายนะพี่นะถ้าเผื่อสนใจพี่อยาก จะเข้ามาร่วมจองเป็นรุ่นก็ได้แค่อีก13 10 10 10 14 15รุ่นนะครับหมดแล้วนะ เป็นซีนเดิมนะครับนะ10รุ่นแถม1นะพี่นะ10รุ่นแถม1นะครับ พิเศษให้นะครับ แต่ยกลังไปตามหาให้นะพี่นะแต่ยกลังผมไปตามหาให้พี่นะ สายสมเด็จน่าจะชอบกันนะครับ พระแท้พี่ไงก็ บูชาได้สบายใจพี่นะขึ้นคอได้สบายใจนะฮะ อย่างหน้าปกนี่2 วันนะพี่2 วันนี่หมดเกลี้ยงเลยพี่ นะ100 องค์ ตอนนี้นะครับเจ้าสัวก็เหลือแค่เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับชุบทอง แล้วก็ อะไรนะพี่ เหลือ3รายการนะพี่นะเหล็กน้ำพีชุบทองครับแล้วก็ตะปูนะพี่นะเหลือแค่3เนื้อ มาองค์นี้มาพี่นะ ติดจีวรหลวงปู่อีกแล้วพี่นะนำเลิกเยอะพี่ โอ้ไม่ใช่ พิเศษนะเป็นรายการพิเศษ นะ เอาไปพี่นะฮะองค์นี้800 บาทพี่องค์ที่3มันนะ800 บาทพี่นะชอบถูกใจปิดกันมาได้พี่นะครับ เอาไปลุยเลยพี่เอาไปลุยเลยครับนะ นี่ฮะพระแท้พี่ยังไงก็สบายสบายใจได้นะครับนะเอาไปเลยพี่นะ8 7อะไรนะ7 หรือ 800พี่นะราคาเท่าเดิมนะพี่3องค์มี3องค์อะนะ ไปพี่นะขอ700นะรายการ10นะฮะ ไปที่เหลือพี่นะไปลองมาลุยกันพี่นะถ้าใครชอบแบบเอาไปรุ่นเองนะครับนะผมมีให้อีกแค่15รุ่นนะครับนะใครสนใจที่รีบโทรมาได้เลยพี่รุ่นละ600 บาท10รุ่นนะฟรีให้อีก1รุ่นนะครับนะหรือเลือกก็ได้นะครับนะอย่างไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน้าปกกันนะฮะแต่ช่วงเวลากลางวันนี้นะครับนะส่วนยกลังหน้าปกนะผมคาดว่าผมจะได้มาอีก1ลัง นะคาดอีก1ลังแต่จะแพงกว่าแต่ผมจะเปิดเท่าเดิมครับคือก็ได้น้อยลงนิดนึงไม่เป็นไรเรามาแบ่งพี่น้องกันนะครับ นะแล้วก็มีรุ่นข้าวหลามตัดนี่ผมน่าจะได้ประมาณ 30-40 รุ่นนะครับก็พยายามหามาให้พี่น้องนะได้บูชาครับพระแท้ นะการันตีตลอดชีพเลยครับนาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะหลวงปู่จารุพุทธพิเศษนี่ฮะและเกจิคณาจารย์มากมายพี่นะครับนี่ครับรุ่นนี้นะพี่600 บาทนะครับพระสมเด็จ9ชั้นวัดจะสร้างครับรุ่นหนุนดวงครับพี่นะหนุนดวงครับนะชื่อเพราะจริงๆนะฮะไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านทั้งครับถ้าสนใจตรงไหนติดต่อได้ที่ไลน์หรือเบอร์โทรนะครับโทรมาได้เลยครับเพราะเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านมากๆครับ